E นะครับ มี E ต่อท้ายก็คือเป็น plug-in hybrid นะครับ บี เอ็ม หัวชาร์จอยู่ด้านหน้า เบนซ์หัวชาร์จอยู่ข้างหลัง เอ็ม จี หัวชาร์จอยู่ข้างหน้าตรงกลางกระจังหน้า ทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าอะไร ตำแหน่งหัวชาร์จไม่ได้อยู่ที่เดียวกันของรถทุกคัน สังเกตว่าตรงนี้เราดีไซน์ให้จอดได้สองคัน อ่า แล้วก็เราติดเครื่องไว้ตรงกลาง สมมติว่าเราจะทำเครื่องสองเครื่อง เราก็ตั้งตรงกลางของแต่ละอัน ถูกป่ะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีที่จริงๆ เราก็สามารถเอาตัวเครื่องเอามาติดตรงด้านข้างแบบนี้ก็ได้ แต่พอเราติดด้านข้างตรงนี้ มันก็จะไม่สามารถชาร์จได้คันที่สองได้ อ่า ใช่ป่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวสายอะพี่ครับ จะขออนุญาตลองชาร์จ discharge ไอชาร์จเอาหัวออกได้ไหมพี่ ขอแป๊บหนึ่ง ดึงได้เลยใช่ไหมครับ โอเค นะครับ หัวชาร์จเป็นแบบนี้นะครับ พี่เราถ้าเกิดว่าผมชาร์จได้ไหมพี่ อันนี้หัวท้ายสอง อันนี้หัวท้ายสอง สายมันจะประมาณห้าเมตร มันมีคล้องอยู่ตรงนี้ที่ไหน ใช่
สี่เมตร
อ่าโอเค หัวมันจะเป็น หัวมันจะเป็นหัวท้ายสอง มันจะมีรู มันจะมีรูทั้งหมด ถ้ารูใหญ่จะเป็นห้าไอ้ห้ารู แล้วก็รูเล็กอีกสองรู ไอ้รูสองรูเนี่ยคือเป็นรูเอาไว้ติดต่อสื่อสารระหว่างรถกับเครื่องชาร์จ อ่า นะครับ ระหว่างเนี้ยไม่มีไฟ
อืม
จนกว่าเราจะเสียบชาร์จ อ่า นะครับ
อันนี้ไม่มี quick charge
อันนี้เป็น normal charge
normal charge อย่างเดียวครับ
ใช่ครับ เวลาเสียบเข้าไปเนี่ย มันจะมีสังเกตที่เครื่องนะครับ เครื่องมันจะขึ้น power อย่างเดียว คือแค่เตรียมพร้อมนะครับ พอเราเสียบหัวเข้าไปเนี่ย มันจะมีไฟ status กระพริบ ระหว่างนี้มันจะมีการติดต่อสื่อสารระหว่างรถกับเครื่องชาร์จ
ก็เหมือน สวิตช์ พี โอ อี อะนะ อืมไม่มีพีโออีก็ไม่จ่าย
แล้วก็มีเสียงติ๊ก ที่อยู่ใกล้ๆจะได้ยิน
ครับ
คือติ๊กทีนึงก็คือตัวไอตัว solid state relay มันทำงาน ก็คือจ่ายไฟ ระหว่างที่มันชาร์จอยู่ฝั่งนี้มันก็จะขึ้นไฟประมาณแบบนี้แล้วแต่ บางยี่ห้อสีเขียว บางยี่ห้อสีแดง บางยี่ห้อสีขาว แต่ว่าส่วนมากจะเป็นกระพริบนะครับ
ถ้าเต็มมันจะเปลี่ยนสีไหมแล้วแต่ยี่ห้อ
อันนี้แล้วแล้วแต่ยี่ห้อเนี่ยครับจะมีอยู่
อ๋อหมอมีหลายสี
นะครับ ส่วนเครื่องชาร์จเองก็จะมีไฟชาร์จกระพริบนะครับ ถ้าเป็นหัวท้ายสองระหว่างชาร์จอยู่มันจะดึงหัวออกไม่ได้ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ
ต้องกด
จะไม่สามารถออกได้ ต้องกดล็อกที่รถก่อน
อืม
นะครับผม อ่ะพี่ขออนุญาตลองกดล็อก
เอาเมื่อกี้พี่ดึงไม่ได้
ใช่ เมื่อกี้ดึงไม่ได้
อืมดึงไม่ได้จริง
อ่ะผมว่าให้ใครสักคนมาลอง
พี่ก่อน
ใครจะซื้อรถ plug-in hybrid เร็วๆนี้
เร็วผมถ่ายรูปอยู่ผมถ่ายวิดีโออยู่
อ้าวโอ
ตัดเลย
เค เผื่อเสร็จปุ๊บ เผื่อเสร็จปุ๊บจะซื้อรถเลย
นะ
ใน ในใน ในรถมีละมีเวลาป่ะพี่ มีบอกอ่าในรถมีเวลา อันนี้รถเจ้านาย
ที่บอกว่ามันสตาร์ทไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติระหว่างชาร์จสมมติยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเราเปิดแอร์อยู่ในรถรอ
ได้ได้ได้
เปิดแอร์ได้ปกติ
เราปิดรถ
แค่สตาร์ทรถไม่ได้
ปิดรถก่อนที่จะชาร์จ
ค่ะ
พอเราชาร์จปุ๊บ เราจะไปนั่งอยู่ในรถเปิดแอร์ประชุมในรถอะไรอย่างนี้ก็ได้ ได้เลย
แต่แค่ช่วงเสียบก็คือต้องดับรถอ๋อดับแล้วเปิดใหม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ต้องซื้ออะต้องซื้อ มาถึงตอนนี้ต้องซื้อแล้ว
หัวชาร์จ